ผมตื่นตาตื่นใจมากฮะเพราะว่าเป็นเมืองหนึ่งที่เราเคยได้ยินแต่ชื่อแล้วก็เรื่องราวของเขา แต่พอมาเจอจริงๆมันมันยิ่งใหญ่มาก มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันมีแบบนี้จริง ๆ
รัสเซียนี่เป็นเมืองที่มีความร่ำรวยทางด้านศิลปะวัฒนธรรมบทกวีดนตรีต่างๆ การได้มาที่รัสเซียนี่คือเป็นการนำเอาวัฒนธรรมมานำเสนอ
ผ่านแฟชั่น อาหาร
เครื่องดนตรีที่มีสัญชาติเป็นของชาวไทย
เรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ดั้งเดิมของเราคือเรื่องการท่องเที่ยว แต่ช่วงโควิด นักท่องเที่ยวรัสเซียหายไปจากประเทศไทยเนี่ยเท่ากับรายได้ที่เข้าประเทศไทยเนี่ยมันหายไปเกือบแสนล้านบาท สิ่งที่ผมจะทำให้เกิดขึ้นก็คือเอานักท่องเที่ยวรัสเซียกลับไปเมืองไทยให้ได้
Исторический момент. Let's count together. Three, two, one, go! Go! Вот это да!
มันก็เลยออกมาเป็นงานเทศกาลไทย
เริ่มสนุกหรือยังฮะ สนุกครับ ยังยังยังไม่ขึ้นเวทีก็สนุกแล้วนะ เอาสนุกเข้าว่า
ครับผม
สบายสบาย ด้วยความที่เราจัดมาเป็นปีที่สิบเนี่ย คนที่ในกรุงมอสโกเขาก็รู้จักแล้วก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้มาสัมผัสอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย
ตอนนี้อยู่ที่มอสโกรัสเซียนะคะ มาเป็นตัวแทนของนักออกแบบอีสาน นักออกแบบไทยนะคะ มาโชว์เรื่องราว รากเหง้า วัฒนธรรมที่คนอีสานมีผ่านงานดีไซน์ นี่ค่ะ เราก็เอาผ้าไหมมัดหมี่ของเดมอนมาเล่าผ่านตัวไก่แล้วก็ปลากัด
ผ้าฮะ
เพราะว่าปลากัดมันมีความเหลือบของไหมแล้วมันจะสวยเข้ากันมาก
เหมียวอ่ะพูดได้เลยว่าคนรัสเซียสนใจงานคราฟต์คือเขาเข้ามาคุยเข้ามาถามตลอดเลยว่าทำยังไงเป็นยังไงสวยมาก
อย่างตัวนี้ก็คือเป็นภูช่างของภูคามเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเรื่องราวของผืนป่าบ้านเรานะคะ
อ่า
อันนี้คือเขาจัดวางเองด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็
แบบนี้ก็มีอยู่ตัวเดียวเหรอ
ใช่ค่ะตัวเดียว
Marketing value มันคือมีชิ้นเดียวในโลกนี้ถูกไหม
ค่ะใช่
อีสานผมว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของความสนใจทั้งตัวคนเองและว่าตัวผลิตภัณฑ์ จะเห็นว่างานอีสานจะมีความเป็น folk craft ค่อนข้างมากนะฮะอาจจะไม่ได้วิจิตรบรรจงพิสดารมากมาย แต่ว่ามีความ real มีความจริงใจ เราสัมผัสได้ถึงความเป็น real ของวัตถุดิบของกลิ่นอายของมันนะฮะที่มันมีความง่าย ๆ แต่ว่ามีอะไรน่าค้นหาเฉดสีจาก จากครามนะฮะแล้วก็จากใบไม้หมักโคลน
ครับ
จากสีชมพูจากครั่งนะฮะ
อืม อ๋อแต่ละ
เป็นสีจากธรรมชาติทั้งหมด
สถานทูตแต่ละแห่งเนี่ยจะรู้ดีที่สุดว่าในประเทศที่ตัวเองอยู่เนี่ยอะไรที่มันเป็นสินค้าที่มีศักยภาพ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถ้าเอามาคิดทำกิจกรรมแล้วเนี่ยมองหาท้องถิ่นที่มีศักยภาพในการผลิตแล้วเอามาแมทช์กันเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่ามันจะเกิดประโยชน์
อันนี้เป็นลายอ่าเป็นขีดยกดอกนะคะ ทอแบบเก้าไม้ จริงๆมันเป็นลายเดียวกันกับลายนี้ นี่จะเห็นลายชัดเจน ก็อันนี้เป็นลายที่เราออกแบบเองก็จะเป็นเฉพาะของกลุ่มของเราเลย
แล้วผมก็มาตระหนักว่าสินค้าหัตถกรรมของไทยเนี่ยมีคุณค่าในทุกมิติที่สมควรจะได้รับมูลค่าที่ที่มากกว่านี้ ในปีนี้เนี่ยท้องถิ่นไทยที่จะนำสู่สากลก็คือจังหวัดทางภาคอีสานแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งทาง จังหวัดหนองบัวลำภู แต่ก็คิดว่าเอาเฉพาะผ้าหัตถกรรมมาขายอย่างเดียวมันมัน มูลค่าเพิ่มมันน้อย ก็น่าจะลอง ทำเป็นแฟชั่นเลยไหม
ก็มีการพูดคุยกับทางสถานทูตเห็นว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้เราออกแบบผ้านะครับเพื่อให้นางแบบรัสเซียนะครับได้ใส่เราก็ส่งมาให้ทางสถานทูตไทยณกรุงมอสโกเนี่ยได้พิจารณาคัดเลือกนะครับว่าชุดไหนถึงจะเหมาะสมซึ่งก็ผ่านการคัดเลือกถึง สี่สิบห้า แบบด้วยกัน
มันก็เลยนำมาสู่แนวคิดอันหนึ่งเรื่องท้องถิ่นไทยสู่สากล Local to Global
Последняя прости в зал. Смотрим. Вторая, кто еще? Я не первый год работаю с тайской, с тайскими костюмами, с тайскими э, дизайнерами. Я уже порядка пяти лет организовываю показы в рамках этого фестиваля. Ни с чем не повторимый крой. Если видишь тай, э, костюм, сразу видно, что это тайская коллекция. Самое главное – это красота. И если одна коллекция прекрасна и вторая коллекция красива, то их всегда можно совместить между собой. Да, я думаю, что...
มันเป็นความภาคภูมิใจของคนที่ทำผ้าท้องถิ่นในชีวิตเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะฮะว่าเขาจะมีโอกาสที่จะได้เห็นเสื้อผ้าที่เขาออกแบบเองมาให้นางแบบต่างประเทศมาเดินในงานอย่างนี้นะครับเราภูมิใจมากนะครับ
We'd like to express our gratitude to the Embassy of the Kingdom of Thailand in the Russian.
แต่ผมคิดว่ามันมันไม่พอนะเพราะว่าความสนใจของคนมันหลากหลาย ก็มาคิดดูว่าจะมีอะไรที่มันจะเข้าได้กับจริตของคนรัสเซียหรือความชอบของคนรัสเซีย ก็ไม่พ้นอาหาร
It will be nice to develop real Thai restaurants in Moscow and around whole Russia to show Russians real Thai cuisine, real Thai product, real Thai gadget and sauces.
สินค้าไทยในรัสเซียก็เป็นซอสปรุงรสต่างๆ
ผัดไทย ผัดไทยอ๋อไทย
นะที่ที่เราเห็นได้ในตลาดทั่วไปของกินที่ค่อนข้างสำเร็จรูปเช่นกะทิกระป๋องเครื่องแกงอะไรพวกนั้น
อาหารไทยจริงๆแล้วนะเป็นอาหารที่มีเสน่ห์ก็ลองนึกสิเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดของเรามีทุกอย่างทุกรสวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแบบว่าที่ค่อนข้างจะ original และ authentic สำหรับก๋วยเตี๋ยวผัดไทยพร้อมไหมคะพร้อมไหมใครจะโจทย์จดได้เลยนะคะ
Массу, которая осталась после креветок и толстых.
คราวนี้พอครบทุกอย่างแล้วเราจะใส่ซอส การเตรียมซอสเนี่ยสามารถทำเก็บไว้ได้และสามารถจะเอาออกมาผัดเมื่อไหร่ก็ได้ และจานนี้ใครจะได้ชิมอ่า
อร่อยมาก อร่อยที่สุด
Мы заказали традиционный суп том-ям, пад-тай, классический традиционный том-ям кун арой.
แต่เรื่องที่ที่ผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจกับมันเท่าไหร่เนี่ยก็เพราะว่าเขารู้จักแต่ต้มยำกุ้ง รู้จักแต่ผัดไทยแต่เรามีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะ
Это сомтам как vegetarian food, vegetarian еды. ถ้าอยากได้รสชาติแบบไทยๆแท้นะคะ ทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างอย่างเช่นพริกน้ำปลามะละกอแน่นอนเลยว่าสดใหม่กรอบนำเข้าจากประเทศไทยโดยตรงค่ะ เรื่องนี้มันต้อง original เลยค่ะ
Мне нравится вкус этой еды, мне нравится аутентичность, пикантность этих блюд. В общем,
А, знаю, я нахожусь на фестивале тайской культуры в саду Эрмитаж. Да, очень понравилось. Я сегодня видела танцы с использованием мечей. А, артистки выступали очень интересно.
Thai festival in Moscow, and uh, every year it uh, becomes bigger and bigger, uh, more and more visited uh, by the citizens of Moscow to taste uh, beautiful food and uh, to buy some products brought from Thailand. To feel uh, the beauty of Thailand, uh, uh, to feel the culture. So I think that uh, we have uh, a lot of opportunities uh, to do more for our trade over, to, for our bilateral trade.
อันนึงที่ผมค้นพบหลังจากที่มาอยู่ที่ประเทศนี้ พบว่าคนรัสเซียเนี่ยเขามีความรักศิลปะอยู่ในสายเลือดอยู่ใน ดี เอ็น เอ เขา
Я получила очень яркие эмоции, особенности мне понравились тайские танцы. Мне кажется, это просто какая-то фантасмагория движений и красок.
เสียงดนตรีมันเป็นภาษาที่สากลที่สุด ขอบคุณที่เรายังมีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวของเสียงหัวใจของเรา ให้ทุกคนรู้ว่าเรามาจากไทยนะเราคือคนไทย เราคือคนที่บอกเล่าเรื่องราวของจิตวิญญาณในลุ่มน้ำโขงผ่านเสียงดนตรี ทุกครั้งที่การแสดงของผมแสดงขึ้นนั้นผมไม่ได้มาให้ทุกคนเข้าใจผม แต่ผมนั้นพึงให้ทุกคนเข้าถึงในสิ่งที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็ให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการโชว์ของผม
Approach ของผมคือคือผมไม่ได้ต้องการจะ influence คนรัสเซียให้ไปเที่ยวเมืองไทย เพราะผม influence เขาไม่ได้ แต่ว่าผมมานำเสนอให้เขารู้ว่าที่อีสานประเทศไทยมีอะไร แล้ววิธีที่มันจะมีพลังที่สุดเนี่ยก็คือต้องให้เขาเห็นด้วยตัวเองและให้เขาเชื่อด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยโอกาสทางธุรกิจในประเทศไทยที่เขาเห็นจากสายตาเขาเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ลำพังผมเองเนี่ยถ้าผมไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆในประเทศไทยเนี่ย ผมไม่มีปัญญาจัดไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ทุกตัวโน้ตที่ท่านเล่น ทุกเพลงที่ท่านร้อง การแสดงทุกอย่างของท่านเนี่ยท่านทำในฐานะทูตวัฒนธรรมของไทย
ถ้าคนในพื้นที่ไม่พร้อมไม่สนใจที่จะร่วมมือกันนำเสนอท้องถิ่นของตัวเองหรือสินค้าจากท้องถิ่นของตัวเองให้ไปสู่ตลาดสากลแล้วเนี่ยใครจะทำ สิ่งที่เขาได้ได้รู้ได้เห็นที่ในกรุงมอสโกเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่มันจะตอบโจทย์สำหรับการออกไปสู่ตลาดสากลได้ในอนาคต
สบายดีบ่
สบายดีครับ
โอเคครับ เกาแล้วบ่